สวัสดีครับพบกับผมนาย Bggaro กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา สอนการใช้โปรแกรม Proteus นะครับในการทดลอง IC 16F877 กันต่อนะครับ ก็ให้เราต่อวงจร ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ต่อไว้เหมือนกับคราวที่แล้วนั่นแหละครับเพียงแค่ ย้ายตำแหน่งมาอยู่ชิดขอบเท่านั้นนะครับเพื่อให้สะดวกต่อ ในการดูพื้นที่การทำงานนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำไฟนะครับไฟวิ่งจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายนั่นเองนะครับ ก็ให้เรามาต่อวงจรเพิ่มนะครับ คราวที่แล้วที่ผมต่อแค่หลอดเดียวนะครับคราวนี้เราจะมาต่อให้ครบ นะครับ เราจะใช้พอร์ตเดียวตรงฝั่งนี้นะครับในล็อกนี้นะครับ ตั้งแต่0ถึง7นะครับ ซึ่งก็คือ8อันนั่นเองนะครับ8หลอด อันนี้ผมก็จะ นำ ตัว R นะครับ ค่า220มาวางนะครับ ทำการเชื่อมซะ นะครับ ให้เรา Copy นะครับมาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกเราจะ Copy ได้แบบเรียงลำดับ นะครับ แต่เป็นคลิกเพื่อเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ Copy เอาเส้นแรกนะครับ จากนั้นให้เรามาใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับเพื่อความสะดวกนะครับ Output นะครับ เรามาวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากมาเชื่อมเลยนะครับ Copy เช่นกันนะครับ ทำการกำหนดชื่อให้นะครับ วันนี้ผมตั้งเป็นตัวเลขนะครับ ผมตั้งเป็น1ถึง8แล้วกันนะครับ อย่าสับสนแล้วกันนะครับมันคือ0ถึง7นะครับความจริง นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมาเราก็ มา วาง LED นะครับ LED หลอดไฟของผมนี่เป็นสีเขียวนะครับ หรือผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ Copy นะครับ8หลอดนะครับ จากนั้นเราก็เอากราวออกมานะครับ ทำการลาก นะครับ นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับแล้วให้เราใช้เป็น input นะครับ ก็คือให้มันยิงจากตรงนี้เข้ามาที่ตรงนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปลากเส้นนะครับ นี่นะครับ Copy นะครับ กำหนดตัวเลข เมื่อได้วงจรตามนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาเขียนโค้ดกันครับ อันนี้ผมขออธิบายโค้ดหน่อยครับว่าโค้ดนี่มันจะสั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเขียนแบบครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราใช้โค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ output low output high นะครับ ตอนนั้นถ้าทำแบบนั้นแล้วโค้ดมันจะยาวลงไปเยอะมากทีเดียวครับ อันนี้คือเราเขียนแบบสั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับคำอธิบายก็คือแบบว่าให้เรา int i นะครับ ก็คือประกาศตัวแปรชื่อ i ออกมานะครับ ถามว่า i มันจะมาโผล่ตรงไหน i จะมาโผล่ด้านล่างนี้นะครับ ใน for นะครับ เมื่อเราประกาศ i ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรา int ที่เป็นชนิด char นะครับ เป็นแบบ int array นะครับ ชื่อว่า led นะครับ แล้วก็ให้เก็บ array นะครับจำนวน 8 หลักนะครับ ก็คือ 8 ชุดข้อมูลนั่นเอง แล้วก็เราก็ใส่เข้ากับแล้วก็ปีกาครับ ภายในปีกานี้นะครับ เราก็ใส่โค้ดลงไปลักษณะนี้นะครับ 0x นี่เป็นโค้ดที่เราต้องใส่นำหน้าเสมอนะครับ ส่วนไอตัวหลังเนี่ยครับคือตัวแปรสำคัญที่ว่าจะให้ไฟมันติดหลอดไหนมันเป็นเลขฐาน 16 นั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันมีทั้งหมด 8 หลอดนะครับ คือ0ถึง7ใช่ไหมครับ แล้วก็แบ่งออกมาเป็น 4 4 นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็น 8 หลอด แยกครึ่งออกมา มันก็เป็น 4 4 ใช่ไหมครับ ข้างละ 4 หลอด ไอเลข 8 นี่ก็คือ 4 หลอดแรกนะครับ เลข 0 ก็คือ 4 หลอดหลัง เราใช้หลักการ 8 4 2 1 นะครับ ถ้าเกิดอยากให้ติดหลอดไหนเราก็เอาไอ้8 4 2 1 เนี่ยมาบวกกันแล้วว่ามัน จะเท่ากับเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือมันต้องวาดภาพให้ดูนะครับ บนกระดานถึงจะเข้าใจนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเรา คนที่รู้อยู่แล้วก็ บอกเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ ให้ติด หลอดฝั่งซ้ายสุดแล้วก็ ฝั่ง ขวาสุดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันจะขยับลงมานั่นเองครับ8 4นะครับ แล้วก็เป็น2นะครับ เป็น1นะครับ ฝั่งนี้ก็จะสลับกันนะครับ เป็น08นะครับ ฝั่งนี้เป็น80ฝั่งนี้เป็น08 04 02 01นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ในคำสั่งไว้นะครับ จริงๆเราใส่เลข1อย่างนี้ก็ได้ หรือจะใส่เป็น true นะครับ เพื่อให้ทำการวนซ้ำนะครับ ซึ่งในการวนซ้ำมันก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้นะครับ ใน for นะครับ คือใช้วนซ้ำไอ้คำสั่ง for นะครับ for ในวงเล็บนี้ก็จะหมายถึง ให้ i นะครับ ตัวแปร i นะครับ มีค่าเท่ากับ0แล้วก็ ถ้าเกิดว่า i เนี่ยมีค่าน้อยกว่า8ก็คือมันไม่ถึง8นะครับ ให้ i บวกบวก i บวกบวกคือเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ มันก็จะวิ่งตามนี้นะครับ1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงอันสุดท้ายนั่นเองนะครับ คือมันจะวิ่งตามชุดข้อมูลจนครบ8หลัก แล้วก็จะกลับมาวนนับใหม่นับใหม่ นะครับ ส่วนคำสั่งภายใน for ตัวนี้นะครับ เมื่อการกระทำของ for ครบ เนี่ย มันจะเป็นไป มันจะทำตามนี้นะครับ ก็คือ output ที่ port B นะครับ แล้วก็ให้ตัวแปร LED เนี่ยครับมาแสดงผลนะครับ โดยมี i ตรงนี้นะครับ ในวงเล็บ ธรรมดานะครับเนี่ยครับ i ก็คือค่านี้นะครับ i บวก1มันก็บวกตัวนี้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 เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือค่าหน่วงเวลานะครับ ตั้งไว้ที่500คือครึ่งวินาทีนะครับ อธิบายมาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ต้องเราเอาโค้ดมา แสดงผลดูนะครับ ปกติผมจะเขียนใน Notepad บวกๆนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในนี้อีกที นี่ครับโค้ดตัวเดิมคราวที่แล้ว ปึ๊บ Ctrl C มาวางนะครับ Save ทำการ compile นะครับ นี่เพื่อนๆก็จะเจอนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าทำไมมันถึง error นะครับ error ที่ int นะครับ ครับ error ที่ตรงนี้นะครับ ก็ผมลืมใส่ semicolon นะครับ ปิดท้ายนะครับ เสร็จแล้วครับก็กด compile นะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ มาที่โปรแกรม Proteus นะครับ แล้วก็เลือก เข้ามานะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ แล้วกด play ดูครับ นะครับ เลื่อนจากซ้ายมาขวานะครับ ขออธิบายโค้ดอีกสักหน่อยนะครับ กรณีนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าจะสลับข้างกันนะครับ ก็คือศูนย์นี่ก็คือหมายถึงไฟมันดับนะครับ ให้ไฟดับ นะครับ เป็นศูนย์แบบนี้ก็หมายถึง ข้างฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับ จะดับ มันลักษณะนี้ก็คือเขียนแล้วโค้ด นี้มันจะกลับกันนะครับ คือลักษณะการวางของพอร์ตนะครับ ถ้าเราอยากแก้จาก ซ้ายมาขวาบ้างนะครับ ก็ง่ายๆครับ คือมี2วิธีคือเข้าไปแก้ในโค้ด กับอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้ตอนสอบนะครับ ก็คือเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ เปลี่ยนกลับข้างมาเลยครับ 8 นี่ครับ 7 6 ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับเจ้าตัว นี้นั่นเองนะครับ เห็นนะครับ ง่ายไหมครับ ครับก็เป็นอันจบแล้วครับสำหรับทิปประจำวันนี้นะครับ ก็เหงื่อแตกไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสอนหลายทิปเลยครับวันนี้